เราจะสืบสาน รักษา และต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป พระปฐมบรมราชโองการ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง รายการสยามานุสติ ธรรมะวันอาทิตย์ วันนี้ตรงกับวันที่ 28 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 ตรงกับวันแรม 2 ข้ามเดือน 4 ปีชวด ผลิตรายการโดยส่วนสารนิเทศ สำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร อาคารที่ตั้งณสวนรื่นฤดีกรุงเทพมหานคร และดิฉัน อิสราวรรณ หาวารี ทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ สำหรับวันนี้นำเสนอเรื่อง ธรรมะเพื่อการใช้ชีวิตที่สมดุลค่ะ ท่านผู้ฟังคะ มนุษย์มีลักษณะพิเศษ คือเป็นสัตว์สังคม โดยในสังคมมนุษย์นั้นมีวัฒนธรรมกระแสหลักที่ทั้งขับเคลื่อนและควบคุม รวมทั้งสร้างลักษณะของแต่ละสังคมมาเนิ่นนาน ได้แก่ ศาสนา อุดมการณ์ทางการเมือง ระบบเศรษฐกิจ และระบอบการเมืองการปกครอง ในบรรดาวัฒนธรรมกระแสหลักนี้ ศาสนา ถือว่าเป็นทั้งสถาบันและอุดมการณ์ที่มนุษย์สังกัดและยึดเหนี่ยวมานานที่สุด มีอิทธิพลต่อจิตวิญญาณของมนุษย์มาอย่างยาวนาน ด้วยเหตุที่ปัญหาใหญ่ของมนุษย์ คือดิ้นรนใฝ่หาความมั่นคงในตัวตน ศาสนาจึงเกิดขึ้นเพื่อเป็นทั้งอุดมการณ์และสถาบันอันเป็นที่พึ่งทางจิตใจ ให้มนุษย์ได้ยึดเหนี่ยวเพื่อเยียวยาและบรรเทาปัญหาเกี่ยวกับตัวตน ปัจจุบันเราจะสังเกตได้ว่า ศาสนาซึ่งเคยเป็นกระแสหลักได้แผ่วลงอย่างเห็นได้ชัด ขณะที่กระแสบริโภคนิยมที่เป็นกระแสใหม่กลับโหมรุนแรง กลายเป็นทางเลือกใหม่ในการตอบสนองอัตตาของมนุษย์ เนื่องจากบริโภคนิยมมีลักษณะพิเศษที่เปี่ยมเสน่ห์ดึงดูดใจให้ลุ่มหลง ให้ความสุข ความสนุกของผู้คนได้อย่างรวดเร็วทันใจ กล่าวได้ว่าในยุคนี้ยากจะมีอุดมการณ์ใดที่มีอำนาจและมีพลังน่าเกรงขามเท่าเทียมพลังแห่งบริโภคนิยม ซึ่งทำหน้าที่ปรนเปรอตัวตนได้ตามกิเลสปรารถนา ตั้งแต่ความสะดวกสบาย ความสุข ความสนุกสนาน บันเทิงเริงรมย์ จนถึงความสามารถในการสนองตอบความต้องการมีตัวตน ด้วยการช่วยสร้างภาพลักษณ์อันเป็นที่ยอมรับ ในสังคมปัจจุบัน เราไม่อาจหลีกหนีไปจากกระแสบริโภคนิยม หรือแม้แต่จะทัดทานกระแสที่กำลังไหลบ่าอย่างรุนแรง ก็ยังทำได้ยาก สิ่งที่ทำได้ก็คือการมีสติ รู้เท่าทันในโทษและมนต์สะกดของบริโภคนิยม ว่าหากใครยิ่งหลงยึดเหนี่ยว จะยิ่งบังเกิดความไม่มั่นคง และเพิ่มทุกข์ให้แก่ตนเอง ซึ่งการเลือกบริโภครู้จักปรับตัว โดยการปฏิบัติตามธรรมะหรือคำสอนของศาสนา เพื่อสร้างภูมิต้านทานต่อบริโภคนิยม หรือเพื่อให้เป็นอิสระจากภัยของบริโภคนิยม มีธรรมะ4ประการที่จะช่วยให้เกิดภูมิต้านทานในจิตใจ เพื่อเป็นอิสระจากบริโภคนิยม ได้แก่ สันโดษ หมายถึงความพอใจในสิ่งที่มี ยินดีในสิ่งที่ได้ หากขาดความสันโดษ ไม่ว่าได้เท่าไหร่ ก็ยังมีความทุกข์อยู่นั่นเอง สามารถเข้าถึงความสุขที่ไม่อิงกับวัตถุ คือมีความสุขจากการทำดี ทำสิ่งที่สร้างสรรค์ ทำสิ่งที่ตนรัก มีความสุขจากการได้อยู่กับครอบครัว ซึ่งรวมถึงความสุขจากสมาธิภาวนา คนเราถ้ามีความสุขแบบนี้ แม้เราได้น้อย มีน้อย เราก็ไม่ทุกข์ มีสติเป็นสิ่งกำกับในการกระทำของตน ทั้งนี้เนื่องจากบริโภคนิยม มีความสามารถในการกระตุ้นความต้องการ ทำให้เราหลงไหลได้ง่าย แต่หากเราฝึกตนให้มีสติ เราจะยั้งคิดได้ ไม่ไหลไปตามกระแส มีปัญญา ซึ่งทำให้เราเห็นโทษของบริโภคนิยม ช่วยให้เราเห็นทรัพย์สมบัติที่แม้จะให้ความสุขแก่เรา แต่ก็ก่อทุกข์ไม่น้อย เช่น ทำให้เป็นภาระในการดูแลรักษา สิ่งสำคัญที่คนไม่ค่อยคิด คือมันกินเวลาของเราไป ไม่ว่าจะเป็นความบันเทิงจากโทรทัศน์ คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือ ทำให้ไม่มีสมาธิที่จะทำสิ่งอื่นที่มีสาระ หรือสร้างสรรค์กว่า นอกจากนั้นการมีโภคทรัพย์ที่ทันสมัย บางครั้งก็เป็นความเสี่ยง เป็นอันตราย เพราะมันคือทรัพย์สินมีค่า เป็นที่ต้องการของมิจฉาชีพ นอกเหนือจากธรรมะ4ประการดังกล่าวมา สิ่งที่เราควรต้องมีเพื่อกำกับให้ธรรมนั้นสัมฤทธิ์ผลก็คือศีล ศีลในที่นี้ไม่ได้หมายถึงศีลห้า แต่หมายถึงข้อกำกับทางด้านพฤติกรรม ในการใช้ในการบริโภค เช่น มีข้อกำหนดให้กับตนเองว่า ฉันจะเที่ยวห้างเดือนละครั้ง ฉันจะดูโทรทัศน์แค่วันละชั่วโมง เมื่อฉันไปซื้อของ ฉันจะไม่ใช้บัตรเครดิต ช่วยให้เรามีความยับยั้งชั่งใจ ไม่โดนล่อหลอก หรือใช้จ่ายเกินตัว นอกจากหลักธรรมที่กล่าวมาข้างต้นแล้ว ในหนังสือหลักชาวพุทธของท่านพระพรหมคุณาภรณ์ ยังแนะนำหลักที่ควรยึดถือปฏิบัติ ได้แก่การมีกิจวัตรประจำตน เจริญกุศลเนืองนิด ทำชีวิตให้ประณีต อาทิ เจริญสมาธิและอธิษฐานจิต วันละ 5-10 นาที ให้ทาน บำเพ็ญประโยชน์ รู้จักประมาณในการบริโภคและการเสพความบันเทิง ร่วมกิจกรรมทางศาสนา โดยชักชวนครอบครัว เพื่อนบ้าน หรือเพื่อนร่วมงาน ให้เข้ามามีส่วนร่วมด้วย หากเราต้องการอยู่อย่างเป็นสุขในสังคมที่กำลังวุ่นวาย จำเป็นต้องมีธรรมะกำกับชีวิตและจิตใจ การพยายามปฏิบัติตามหลักธรรมง่ายๆ ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ เชื่อว่าเพียงพอที่จะเป็นภูมิคุ้มกัน ให้ไม่หลงไหลในวัตถุ และไม่ตกเป็นเหยื่อของวัฒนธรรมบริโภคนิยม เราก็จะมีสุขสงบจากภายใน และเป็นสุขที่ยั่งยืน ท่านฟังที่เคารพ นี่คือรายการสยามานุสติ ธรรมะวันอาทิตย์นี้ที่นำเสนอในเรื่อง ธรรมะเพื่อการใช้ชีวิตที่สมดุล หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ในการสร้างแรงจูงใจ ในการฝึกฝนพัฒนาตนเอง เพื่อความสำเร็จเป้าหมายในชีวิต ท่านผู้ฟังสามารถแนะนำหรือติชมรายการ และฟังรายการย้อนหลังได้ที่ www.isoc.go.th เลือกเมนูสำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ ทิ้งท้ายรายการวันนี้ด้วยสารคดีพิเศษ วันนี้ที่จดจำวันนี้ที่จดจำ วันที่ 28 กุมภาพันธ์ เป็นวันที่ 59 ของปี หรือวันที่ 60 ในปีอธิกสุรทิน ตามปฏิทินสุริยคติแบบเกรกอเรียน เมื่อถึงวันนี้จะยังเหลือวันอีก 306 วันในปีนั้น วันที่ 28 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2454 กระทรวงกลาโหมได้ส่งนายทหาร3นายออกเดินทางไปศึกษาวิชาการบินณประเทศฝรั่งเศสนับเป็นชุดแรกที่ส่งออกไปศึกษา วันที่ 28 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2510 กำเนิดหน่วยรบเฉพาะกิจ กรมทหารอาสาสมัคร หรือกรมอสส กองกำลังทหารไทยหน่วยแรกที่ปฏิบัติการรบในเวียดนาม ซึ่งมีสมญานามว่าจงอางศึก พบกับรายการสยามานุสติได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คงชีพด้วย หากสยามพินาศลง ไทยอยู่ ได้หรือ เราก็เหมือน มอดมวย